สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ทำโจทย์เลขาคณิต สำหรับพ่อแม่คุยกับลูกเรื่องเลข การทำงานจะเป็นขั้นเป็นตอนนะ มีภาพประกอบ1ภาพมีเหตุผล1เหตุผล นะ คำแนะนำในการใช้งานก็คือนะพิมพ์เอกสารนะลิงก์อยู่ใน YouTube นะ และลบเหตุผลออกให้นักเรียนฝึกทำ นะทำได้เองทั้งหมดเลยดีมาก ทำไม่ได้หรือทำได้แล้วก็มาเปรียบเทียบเหตุผลกัน โจทย์ข้อนี้มีวิธีทำอย่างน้อย4วิธี ในคลิปนี้เป็นวิธีที่3กำหนดให้ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความยาวด้านทั้งหมดนะ AB นี่5เซนติเมตร AN 2เซนติเมตร ND 3เซนติเมตร DE 4เซนติเมตรอันนี้ก็เหลือ1เซนติเมตร BE กับ MN ตั้งฉากกัน นะ แล้วก็นะ มีเส้นทแยงมุมตัดที่จุด S กับ O จงหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมสีเขียว ในคลิปนี้ก็จะใช้เลขาคณิตโบราณนะไม่เอาเลขาคณิตวิเคราะห์นะ แล้วก็ไม่ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ไม่ใช้ Mass Point Geometry นะมาดูว่าโจทย์ข้อนี้ทำได้ยังไง ลากเส้นตั้งฉาก MF ขั้นที่1นะ เหตุผลก็มีแค่นี้นะบทสร้างเพิ่มเติมเนี่ยลากเส้นตั้งฉาก MF นะอาจจะบอกว่าเบื้องหลังเราอยากได้นะ MFN กับ CEB เกี่ยวข้องกัน มาดูว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกันได้ยังไง นะเพราะฉะนั้นคำว่าพ่อแม่คุยกับลูกเรื่องเลขนะจะเป็นขั้นเป็นตอนช้าๆนะไม่ใช่เอาภาพทั้งหมดมาแล้วชี้ส่วนต่างๆนะจะค่อยๆขึ้นทีละด้านทีละมุมทีละเส้น ตอนนี้เส้นแรกมาแล้วนะ MF ตั้งฉาก เปรียบเทียบรูปเดียวกันนะแต่แยกให้เห็นนะถ้าแรงเงาอาจจะงงนะเปรียบเทียบเห็น เบต้าเบต้าเท่ากันเพราะเป็นมุมแย้งนะเพราะว่า AD กับ BC ขนานกัน มุมนี้แอลฟามุมนี้ก็ต้องแอลฟาด้วยเพราะว่ามุมนี้มุมฉากอันนี้มุมฉาก เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสีเหลืองกับสีฟ้าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายละ มุมนี้แอลฟา แอลฟาเท่ากัน มุมนี้แอลฟาแอลฟามุมฉาก มุมฉาก เนี่ย เป็นสามเหลี่ยม คล้ายแต่เนื่องจาก MF กับ BC ยาว5เซนติเมตรเท่ากันกลายเป็นสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการ เห็นไหมมีภาพประกอบต้อง4หน้า กว่าจะมาถึงตำแหน่งที่บอกว่าสามเหลี่ยมสีเหลืองกับสีชมพูเท่ากันทุกประการนะด้วยเหตุผลว่าทำไมเราจึงเลือก ลากเส้นตั้งฉาก MF นะลากเส้นแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะ สามเหลี่ยมสีเหลืองกับสามเหลี่ยมสีชมพูเท่ากันทุกประการ เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็1เซนติเมตรด้านนี้ก็2เซนติเมตร ถัดไปนะมองด้านนี้บ้างนี่ก็2เซนติเมตรนี่ก็3เซนติเมตรเห็นไหมเหตุผลมาทีละนิดทีละหน่อยนะ สามเหลี่ยมสีเหลืองสามเหลี่ยมสีม่วงเท่ากันทุกประการนะเพราะว่า ด้านนี้2เซนติเมตรด้านนี้2เซนติเมตรแล้วก็ AN กับ MC ขนานกัน ก็เลยได้ว่า O เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นทแยงมุม AC สามเหลี่ยม สีฟ้าสามเหลี่ยมสีเหลืองเป็นสามเหลี่ยมคล้าย นะ5เซนติเมตร1เซนติเมตรก็แปลว่าอัตราส่วนความยาวด้าน AS SC 5ต่อ1 BS ต่อ SE ก็5ต่อ1 O จุดกึ่งกลาง คนละครึ่งแล้วนะ ถ้านี่ 1K ทั้งหมดนี้ต้องเป็น 5K เพราะ1ต่อ5แต่นี่ใช้ไป 3K แล้วตัวนี้ก็เหลือ 2K อัตราส่วนออกมาเป็น1ต่อ2ต่อ3นะติดสัญลักษณ์ตัว K ไว้นะจะได้ไม่ไปปนกับ2เซนติเมตรตรงนี้ ลองมาอ่านภาษาคำนวณกันนะ เรารู้ว่า AS ต่อ SC 5ต่อ1มองแบบแยกส่วน3บวก2ต่อ1 AO OC 1ต่อ1เขียนเป็น3ต่อ3เขียนเป็นนะ3ต่อ2บวก1อันนี้ก็เป็นแนวคิดนะเพราะเวลาจะเขียนอัตราส่วนนั้นน่ะขึ้นอยู่กับว่าเราจะคิดยังไงก็ได้นะเขียนเป็นภาษาตำราก็ได้ หรือมองว่า O ครึ่งหนึ่ง นะ เดิม1ต่อ5ตัวนี้ครึ่งหนึ่งเอาไป3ตัวนี้ก็เหลือ2 ต่อไปเราจะหาอัตราส่วนนะ BP ต่อ PS แล้วก็ OP ต่อ PM ในคลิปก่อนหน้านี้ใช้ Mass Point Geometry นะในคลิปนี้ก็แนะนำอีกวิธีหนึ่ง ขยายให้เห็นโตนิดนึงนะ ขอใช้เป็น 2x 1x อัตราส่วนนะ 2k 3k นะ ก็ไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสมนะ ตอนนี้เป็นตัวเลขอัตราส่วนแล้วนะ ถ้าจำได้ตัว x ก็ไม่ต้องใช้ตัว k ไม่ต้องใช้นะ แต่ถ้าการเรียนการสอนนั้นนะ เขียนเพิ่มนิดนึงจะได้ไม่ไปหลงว่ามันเป็นเซนติเมตรไหม นี่คือเลขอัตราส่วนนะ1ต่อ2 2ต่อ3ลากเส้นขนานนะ สามเหลี่ยมสีเหลืองกับสามเหลี่ยมรูปใหญ่ตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมคล้าย อัตราส่วนด้านนี้1ต่อ2อันนี้ก็แบ่งเป็นนะ 4k ส่วน3ต่อ 2k ส่วน3รวมกันจะได้กลับมาเป็น 2k สามเหลี่ยมสีเหลืองกับสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะ 3k 4k ส่วน3นะก็แปลว่าด้านนี้อัตราส่วนเป็น9ต่อ4ต่อไปนะในภาพนี้มองดูนะเดิมเลยเนี่ย 2x ต่อ 1x เราแบ่งเป็น2ส่วน 2x ส่วน5กับ 3x ส่วน5ทำไมแบ่งได้ล่ะเพราะเราลากเส้นตัวนี้ขนานอัตราส่วนนี้คือ3ต่อ2เราก็แบ่งตัวนี้เป็น 2x ส่วน5 3x ส่วน5ตัวนี้ 2x ตัวนี้ 3x ส่วน5นี่เส้นขนานกับ ฐานตัวนี้ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนด้านนี้ก็ออกมาเป็น10ต่อ3ในคลิปก่อนหน้านี้ใช้ Mass Point Geometry นะในคลิปนี้ใช้บทสร้าง ลากเส้นขนานเพิ่มเติมก็ได้อัตราส่วนเนี่ย3ต่อ10อันนี้9ต่อ4นะก็สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่คือส่วนที่เราไป นะหาอัตราส่วนต่างๆนะแต่ทำไมมาเปลี่ยนเป็น45 20ด้วยเหตุผลว่า B S ต่อ SE มันเป็น5ต่อ1เราก็ปรับค่าออกมานะว่า ตัวนี้เป็น45 20อันนี้ได้เป็นเลขลงตัวอ่ะ13นะ45บวก20ก็65 65ต่อ13ก็คือ5ต่อ1เราก็ปรับค่าตัวนี้เป็น45ต่อ20 งั้นเดิมเรารู้อัตราส่วน1ต่อ2 2ต่อ3ในคลิปนี้วาดรูปเพิ่มเติมได้อัตราส่วนนี้คือ3ต่อ10ตัวนี้45ต่อ20นะแต่ถ้าสนใจ Mass Point Geometry ก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ เนื่องจากในคลิปนี้นะเราจะไม่ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส เราก็เลยไม่หาความยาว BE ว่าเป็นรูท26มาจาก1บวก25แล้วก็ถอดรูทนะ สามารถหาพื้นที่สีเขียวได้โดยตรงโดยไม่ต้องใช้ทฤษฎีบทสามเหลี่ยมมุมฉาก นะมาดูเหตุผลกัน พื้นที่สามเหลี่ยมสีเขียวนะ มองอัตราส่วนด้านนี้นะ3ส่วน3บวก10อัตราส่วนด้านนี้ก็2ส่วน2บวก1ของพื้นที่สามเหลี่ยม OMC แต่พื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะ OMC มันคือ2ส่วน5ของสามเหลี่ยม OCB แต่พื้นที่รูปสามเหลี่ยม OCB มันคือ1ใน4ของพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ5กำลัง2คำนวณแล้วได้เป็น50ส่วน39นะอันนี้ก็ หาพื้นที่ได้โดยไม่ต้องใช้ทฤษฎีบทสามเหลี่ยมมุมฉาก นะก็แปลว่าในคลิปนี้นะใช้เลขาคณิตโบราณแท้ๆนะมีบทสร้างเพิ่มเติม แล้วก็การหาพื้นที่สีเขียวใช้อัตราส่วนทั้งหมด สนใจวิธีที่ 4 ติดตามได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ